เมื่อไหร่แกจะเลิกทำให้ฉันเดือดร้อนแบบนี้สักทีฮะ ฉันไม่ได้คลอดแกเพื่อให้แกมาเป็นคนแบบนี้นะ แกไปจัดการเรื่องของแกให้เรียบร้อย อย่าให้ครูแกเรียกฉันมาที่นี่อีกเข้าใจไหม
แม่มึงนี่แรงเหมือนเดิมเลย แล้วทำไมคราวนี้พ่อมึงมาด้วยวะ
ไม่ใช่พ่อกูหรอก แฟนใหม่แม่กูอะ มึงไม่ต้องสนใจหรอก เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคนใหม่
มึงบอกตัวเองเถอะคนที่แคร์แม่มึงที่สุดอะก็มึงปะวะ แล้วมึงก็รีบไปเคลียร์กับไอ้ว่านให้มันจบๆด้วย ถ้ามึงไม่ทำก็อย่าไปยอมมัน เดี๋ยวแม่มึงก็มาหัวอีก